ศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้มีการทบทวนตัวเลขประมาณการเศรษฐกิจไทยประจำไตรมาสที่ 3 ปี 2564 นะคะ โดยในรอบนี้เนี่ยจะเป็นการประเมินสถานการณ์เมื่อเทียบกับเดือนสิงหาคมนะคะ ซึ่งเป็นการประมาณการเศรษฐกิจไทยครั้งล่าสุดนะคะของศูนย์วิจัยกสิกรไทย ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยมองว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยน่าจะหดตัวเล็กน้อยนะคะที่ลบ 0.5% นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปหลักๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการ กระจายวัคซีนในประเทศที่ทำได้เร็วกว่าที่เคยประเมินไว้ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องการผ่อนปรนมาตรการล็อกดาวน์นะคะ 1 กันยายน ซึ่งก็เร็วกว่าที่เคยประเมินไว้นะคะ มาตรการเปิดประเทศ 1 พฤศจิกายนนะคะ ซึ่งปัจจัย ทั้งหมดดังกล่าวเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นผลบวกกับเศรษฐกิจไทยในช่วงที่เหลือของปีนะคะก็น่าจะช่วยทำให้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ยคึกคักมากขึ้นกว่า ในช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะคะ นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีการปรับ ประมาณการตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะเล็กน้อยเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากเดิมเนี่ย 1.5 แสนคนเนี่ยมาเป็น 1.8 แสนคนนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยช่วงที่เหลือของปีเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงอยู่นะคะทั้งเรื่องของผลกระทบจากน้ำท่วมโดยในเบื้องต้นเนี่ยศูนย์วิจัยกสิกรไทยได้ประเมินผลกระทบเอาไว้ในปีนี้นะคะน่าจะอยู่ที่ประมาณ 0.2% ของ GDP ซึ่งทั้งนี้เนี่ยยังไม่รวม การคาดการณ์ว่าอาจจะมีพายุ ลูกใหม่เข้ามานะคะ นอกจากนี้เนี่ย ก็ยังมีเรื่องราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะที่เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เป็นแรงกดดันเงินเฟ้อด้วยนะคะ ทั้งหมดปัจจัยทั้งหมดเนี่ยนะคะทำให้ศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ย ปรับประมาณการนะคะจากเดิมเนี่ยคาดว่าจะหดตัวที่ 0.5% นะคะมาอยู่ที่ 0.2% การปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะ มีข้อจำกัดนะคะเพราะว่าเรายัง มีมุมมองที่ค่อนข้าง ระมัดระวังนะคะอย่างเรื่องของการแพร่ระบาด นะคะการกลับมาแพร่ระบาดนะคะดูตัวอย่างจากประเทศที่มีการฉีดวัคซีน ได้ในอัตราที่สูงแล้วอย่างอังกฤษนะคะก็พอเปิดประเทศก็จะเจอการกลับมาระบาดด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเรื่องปัจจัยเรื่องวัคซีนเนี่ยนะคะที่น่าจะฉีดได้ มากขึ้นเป็นลำดับนะคะในปีหน้าก็คงจะเป็นปัจจัยบวกสำหรับเศรษฐกิจไทยแล้วก็จะช่วยพยุงให้เศรษฐกิจไทยเนี่ยฟื้นตัวนะคะโดยศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยมองการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเนี่ยที่ 3.7% นะคะโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องวัคซีนที่ครอบคลุมประชากรได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้การดำเนินธุรกิจเนี่ยอาจจะไม่ต้องสะดุดนะคะเพราะว่า ความจำเป็นในการใช้มาตรการล็อกดาวน์เนี่ยก็อาจจะลดลงนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังขึ้นอยู่กับ สายพันธุ์ของไวรัสที่อาจจะกลับมาแพร่ระบาดแล้วก็ ที่จะมีผลต่อ อัตราของผู้ป่วยหนักแล้วก็อัตราการเสียชีวิตด้วยนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในภาพรวมเนี่ยเรามองว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะได้รับแรงหนุนจาก เรื่องของการส่งออกนะคะเรื่องของการใช้จ่าย ในประเทศนะคะก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของฐานที่ต่ำแล้วก็เป็นเรื่องของ pent up demand ด้วยการลงทุนรวมก็จะเป็นปัจจัยหนึ่งที่หนุนการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยในปีหน้าเช่นกันนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ก็ยังมีความเสี่ยงเรื่องราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะแล้วก็รวมถึงเรื่องของเงินเฟ้อนะคะที่จะลากยาวมาจากปลายปีนี้นะคะไปต่อของต้นปีหน้านะคะก็ยังเป็นประเด็นที่จะต้องติดตามนะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยณตอนนี้เนี่ยศูนย์วิจัยกสิกรไทยเนี่ยยังไม่ได้มองว่า เศรษฐกิจไทยเนี่ยเข้าสู่ภาวะ stagflation แล้วนะคะก็คือภาวะที่เจอเงินเฟ้อในระดับสูงในขณะที่ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยซบเซาหรือหดตัวหรือไม่ขยายตัวนะคะ สถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ได้ประเมินไปถึงขั้นนั้นแต่ว่าก็ยังมีความเสี่ยงซึ่งอาจจะศูนย์วิจัยกสิกรไทยอาจจะกลับมาประเมิน ในระยะ3เดือนข้างหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ